ดวงความรักสำหรับชาวราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ ซึ่งชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีธนูนะคะ คลิปนี้ก็ดูเรื่องของความรักคนมีครอบครัว ความรักของคนที่เป็นแฟนกันและก็สถานะโสดนะคะ เราก็ดูแบบกว้างๆค่ะ ท่านที่เข้ามาชมก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อาจารย์ก็ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยด้วยค่ะ เราจะมาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้ความรักของท่านเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เป็นครอบครัวกันค่ะ จริงๆ ครอบครัวหรือคู่ครองท่านก็เป็นคนที่เป็นคนดี ทำมาหากินหรือ ช่วยเหลือครอบครัวดี แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยค่ะก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์อาจจะหงุดหงิดง่าย อาจจะด้วยสภาวะแวดล้อมทั่วๆไปนะคะ โดยรอบข้างทำให้ชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะหงุดหงิดหรืออารมณ์แปรปรวนง่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังคำพูดกับคนรัก บางทีเราพูดอะไรไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ อาจจะทำให้คนรักน้อยใจ หรือบางทีเรื่องเล็กๆก็เป็นเรื่องใหญ่ได้ก็แค่ดูเรื่องของอารมณ์นะคะ แต่โดยภาพรวมความรัก การใช้ชีวิตคู่ของท่านก็ราบรื่นดีค่ะ ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีนะคะ ในขณะที่ท่านที่เป็นแฟนกันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ มีเกณฑ์เรื่องของหน้าที่การงานเข้ามา แต่ก็ยังเหมือนกับต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างสร้างฐานะสร้างอนาคตด้วยกันนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ราบรื่นดี แต่ก็มีบ้างนะคะที่เหมือนกับทิ้งช่วงห่างเกินไป หรือไม่ค่อยที่จะหวานเหมือนเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นก็ต้องเติมความรักเติมความหวานกันนะคะ เรื่องของบางครั้งก็อาจจะระแวงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าหากมีอะไรก็พูดคุยกันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นความรักของคนที่ราศีธนูก็ยังปรับเปลี่ยนหรือต่างคนต่าง ถึงแม้จะยุ่ง แต่ก็ยังห่วงใยเอาใจใส่กัน แล้วก็ยังมี เกณฑ์ที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่ค่ะ ก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ในขณะที่คนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีธนูยังไม่เจอคนที่ถูกใจเลย เพราะว่าบางทีที่ผ่านมาตัวท่านเองก็มีเรื่องยุ่งๆเรื่องหน้าที่การงานอยู่แล้ว หรือบางท่านก็เป็นลักษณะแบบ มีปัญหากับ คนที่เข้ามาเนี่ยบางทีก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนมากกว่า หรือเจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่หรือเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่เคยฝึกอบรมด้วยกันมาคุยก็เป็นลักษณะของ กัลยาณมิตรมากกว่าค่ะ ก็ไม่ได้ว่าจะ รู้สึกดีหรือรู้สึกแบบ เป็นความรัก puppy love อะไร เพราะงั้นคนโสดก็สถานะโสดอยู่ก็โดยภาพรวมคนโสดเขาก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตของเขา มีความสุขกับหน้าที่การงาน มีความสุขกับการพบปะเพื่อนฝูงสังคม ถึงแม้จะมีคนเชียร์ให้รักกับคนนู้นคนนี้ แต่คนโสดเขาจะเป็นคนที่ว่าคิดเยอะคิดนาน หรือจะมองว่ายังไม่คลิกกันยัง เหมือนกับมองว่าถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ได้รีบไขว่คว้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนโสดสำหรับชาวราศีธนูนะคะแล้วเราจะมาดูไพ่ยิปซีกันค่ะ เราจะเสี่ยงทายไพ่ยิปซีว่าความรักของ ชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะคะในเดือนพฤศจิกายนสำหรับสถานะครอบครัวค่ะสถานะครอบครัวราชินีถือเหรียญนะคะมีความรักมีความมั่นคงกันดีค่ะแต่ตัวท่านเองเนี่ยแหละค่ะก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์อาจจะแปรปรวนง่ายหรือว่ามีทิฏฐิหรือคาดหวังอะไรเยอะนะคะเพราะงั้นเนี่ยบางทีก็ปรับตัวปล่อยวางกับคนรักบ้างหรืออย่าไปจุกจิกจู้จี้กับเขาบ้างนะอย่าไปจุกจิกจู้จี้กับเขามากนักนะคะ นี่เราจะมาดูสถานะที่2ใบที่2ค่ะ The World ค่ะช่วงนี้จะหาโอกาสพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวนะคะ เรื่องของธรรมชาติหรือการแสวงบุญนะคะทำให้ท่านกับครอบครัวมีความสุขสดชื่นกันนะคะนี่เราจะมาดู ไพ่สำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะ9ถ้วยค่ะ9ถ้วยบางทีช่วงนี้อาจจะ มีเหมือนต่างคนต่างยุ่งหรือต่างคนต่างมีภารกิจหน้าที่การงานแล้วก็มีบ้างที่จะอยากจะเป็นโลกส่วนตัว ของตัวเองมั่งก็เลยจะอาจจะระแวงนิดนึงนะคะเราจะมาดูใบที่2ค่ะ ใบที่2เกิดอะไรใบที่2 3ดาบอย่าไประแวงเรื่องของมือที่3อะไรมากมายนะคะเพราะว่าบางครั้งเราจะต้องเชื่อใจคนที่เรารักนะคะมีอะไรถามไถ่กันนะคะลดทิฏฐิมานะลงแล้วก็พบกันครึ่งทางค่ะเพราะว่า3ดาบเนี่ยบางทีตัวเราเองอาจจะไม่ได้มีความหวานแหววเหมือนเมื่อก่อนการพูดการจาอะไรก็อาจจะเหมือนกับ เหมือนไม่หวานนะคะหรือมัวแต่ทำงานเพราะฉะนั้น ถ้าหากเป็นแฟนกันนะคะ อย่ามัวแต่ทำงานอย่ามัวแต่เครียดนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมือที่3จะทำให้เกิดความรู้สึกแบบเหมือนลังเลหรืออารมณ์จะแปรปรวนคนเป็นแฟนก็ ดูแลใจใส่กันให้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็อย่าไประแวงอะไรกันมากถ้ามีเรื่องอะไรเปิดเผยความรู้สึกกันนะคะคุยกันใหม่นะคะแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางต่อไปได้ค่ะนะคะนี่เราจะมาดูคนโสดกันนะคะ คนโสด The Star นะคะคนโสดอาจจะเคยมีความรักมาก่อนก็ได้ค่ะช่วงนี้ก็เลยโสดแล้วก็ เหมือนกับ รู้สึกตัวเองว่ายังไม่เปิดใจรับใครนะ The Star นี่แค่รู้สึกอยากจะมีความสุขกับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะคิดเยอะเดี๋ยวเราจะมาดูใบที่2ค่ะ ใบที่2คนโสด The Moon คิดเยอะ ยังไม่ค่อยอยากมีใครหรอกมีเข้ามาก็เรามีแต่เรื่องให้เครียด มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมอยู่กับหน้าที่การงานนั่นคือคนโสดเขาก็มีความสุขใจแล้วค่ะเอาละค่ะอาจารย์ก็ดูแบบกว้างๆค่ะวันนี้ จบการทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูไว้แต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ